ความสุขเด้งที่1นะคะเรียบร้อยไปแล้วนี่มาเด้งที่2แล้วเราได้แจกของให้ความสุขกับเด็กๆนะคะความรู้สึกของเราก็ต้องบอกว่าสุขทั้งผู้ให้และผู้รับแต่มาน่านทั้งทีเราจะมาแจกของอย่างเดียวไม่ได้ค่ะเพราะว่าน่านมีดีเยอะนะคะที่สำคัญตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับคุณกลางฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าด้านสินค้าและก็ธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.สวัสดีคุณกลางค่ะ
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีพี่ท็อปสวัสดีคุณดาวพี่เอพี่หมิวนะคะททท.ก็ต้องเที่ยวทันทีมาน่านก็ต้องเที่ยวทันทีนะคะ
ชอบมากนะคะ
แล้วมีน้องแนน
อ้าว
น้องแนนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
น้องแน
ถือว่
น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
าเป็นเจ้าบ้านที่ดีเป็นกูรูเป็นผู้นำชุมชนในการที่จะชวนคนเที่ยวซึ่งอันนี้แหละค่ะคือจุดเด่นเป็นอัตลักษณ์ของคนที่เมืองน่านที่เขาบอกว่าเมืองน่านมีแต่คนน่ารักเนี่ยอันเนี้ยน้องแนนเนี่ยคือตัวอย่าง
ยังไง อ๋อ เป็นคนน่านป่ะคะน้องแนน
เป็นคนน่านค่ะเป็นคน
เป็นคนน่านบ้านอยู่แถว
เป็นคนน่าน
น่าน
นี้เลยค่ะ
นะอ๋อเดี๋ยววันนี้พาเราไปเที่ยวไหนคะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลงทอผ้าบ้านซาวหลวงก่อนเลยนะคะ
โอ้ไปธรรมดาคงไม่ได้แล้วค่ะเพราะมากับคุณดาวกับคุณเอกับคุณกลางเนี่ย
ใช่พี่ท็อป
ค่ะ
เราจะพาไปยังไงฮะ
มากับพี่ท็อปนั่นแหละต้อง
นี่ค่ะไปเลยค่ะทางนู้นเลยค่ะ
อุ้ย
มีอีแตนรถหรูค่ะ
รถอีแตน
VIP
อ๋อ
รถอีแตนประจำชุมชน
ค่ะเชิญค่ะ
มาระดับเซเลบนะ เชิญเลยเซเลบของเรา
คุณดาวคนเดียวต้อง
เคยนั่งรถเปิดประทุนข้างหลังขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย
โอ้คุณ
ไม่
ซินเดอเรลล่า
เอาไม้ครบค่ะพี่หมิว
ซินเดอเรลล่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี้ยเนี่ยเราททท.กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและอีกหลายๆกระทรวงเนี่ยพยายามที่จะโปรโมทเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเพราะแน่นอนว่าวิถีชีวิตชุมชนเนี่ยเป็นจุดขายเพราะคนในชุมชนเนี่ยคือ
จริง
Thainess ของแท้เลยที่เขาบอก AmazingThailand ฝรั่งเขาถาม AmazingThailand อ่ะเขาตอบได้เลยก็คือความเป็นมิตรไมตรีของคนไทย
จิตวิญญาณเราเนาะ
ซึ่งมิตรไมตรีของคนไทยเนี่ยอยู่ในชุมชนทั้งนั้นเลยแล้ว
ใช
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้ไอตัว
่
Product สินค้าแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมันได้รับการพัฒนามาอย่างดีมากๆ
อยากรู้จังเลยปกติแล้วเนี่ยเราเดินทางหรือว่าอยู่ในนั่งนี่เราใช้รถอย่างนี้กันเหรอฮะ
เพราะอันนี้คือสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะเวลา
โอ้
มีนักท่องเที่ยวมาที่ตำบลสวงมาที่อย่างเงี้ยเราก็จะมีรถนำเที่ยวให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องหมิวบอกว่าอุ้ยทำไมเขาเปิดสลูปเยอะอย่างนี้นะคุณมี่
ไม่มีหลังคา
นานๆจะอากาศดีเราต้องเปิดซันรูฟซะหน่อย
ช่วง summer ไงคะ summer
Summer summer summer อันนี้นะคะน้องกรกฎแปลงใจหรือน้องดรีมค่ะ
อ๋อคนนี้เป็นคนคิดค้นลาย
อันนี้เป็นคนคิดค้นลายทั้งหมด
เก่งจังเลยอ่ะอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
22 ครับ
22
ค่ะ
ทอมาตั้งแต่6 ขวบครับ
อ๋อทอเองด้วยเหรอ
ทอผ้าตั้งแต่
ขอดูมือหน่อย โอ้ยมือคนทอผ้านี่มันอวบ
นี่แหละ
เนี่ย
ผ้าตีนจกอ่ะแล้วดูตรงนี้ดิ
มหัศจรรย์มากเลยอ่ะ
พี่กว่าจะเป็นผืนอ่ะเนี่ยยาก
อันนี้เป็น
เลยค่ะ
ตีนจก
คือต้องบอกว่าเหนือกว่าคำว่าภูมิปัญญาคือปัจจุบันเนี่ยเวลาเราเห็นคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเขาวาดสีด้วยการแบบปุ๊บปุ๊บยิง
ใช่
inkjet ต่างๆอันนี้เป็นมือคนแล้วก็เป็นสมองคนลงไปแต่ละชิ้นแต่ละแบบอาจจะแบบช้าแต่ละเอียด
ใช่
แล้วงามมากเลย
แล้วมันอนุรักษ์วัฒนธรรมด้วยนะ
จริงๆอยากถามถึงความสำเร็จของการจัดการในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะของชุมชนบ้านบ่อสวกเนี่ย
ค่ะ
ว่าความสำเร็จต่างๆเนี่ยมันได้มาจากอะไรคะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าบ้านบ่อสวกเนี่ยเขาเป็นชุมชนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของอัตลักษณ์ชุมชนความเป็นมิตรไมตรีในเรื่องของอาหารในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทุก2 ปีเนี่ยเราจะมีการประกวดการแข่งขันที่เรียกว่ารางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นหรือว่ารางวัลท่องเที่ยวอุตสาหกรรมดีเด่นบ้านบ่อสวกเนี่ยแหละค่ะก็ได้เป็นหนึ่งในก็คือเป็นชุมชนดีเด่นสำหรับรางวัล Tourism Award ในปี 2560 ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลย สิ่งที่เขาได้เนี่ยนอกจากสิ่งที่มันเป็นความโดดเด่นของเขาแล้วเนี่ยการบริหารจัดการท่องเที่ยวในชุมชน การเน้นในเรื่องของความยั่งยืน ในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆ และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของคนในชุมชนเนี่ยแหละค่ะความเข้มแข็งของคนในชุมชน
สามัคคีเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะได้มีการเอาอัตลักษณ์เอาความโดดเด่นของชุมชนเนี่ยมาใช้ในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างถูกต้องผ้าทอลายต่างๆเนี่ยผ้าทอลายบ่อสวกในของที่ชุมชนซาวหลวงเนี่ยถือว่าตอนนี้ขึ้นโอท็อป5ดาวแล้วนะคะถือว่าเป็นความสำเร็จอีกหนึ่งความสำเร็จของที่นี่เช่นเดียวกัน
อันนี้คือโรงทอผ้านะคะโรงทอผ้าของบ้านซาวหลวงก็คือว่าจะพาแต่ละกี่อ่ะก็จะมีเจ้าของกี่อยู่เขาเรียกกี่นะคะที่ทอกันอยู่
แล้วแต่ละกี่นี้คือต้องลายผ้าไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะอุปกรณ์ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การรวมกันแบบนี้คำว่าดีนะเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มทำเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วก็มีคนได้สั่งผ้าก็เป็นรายได้เข้าสู่ชุมชนอย่างหนึ่ง
มีกำลังในการต่อรองในการที่จะแบบ มันเริ่มจากความสามัคคีเลยพี่ว่า
แล้วเดี๋ยวนี้คนไทยก็กลับมาใส่ผ้าถุงกันเยอะขึ้น
จริง
ใส่ผ้า
นะเวลา
จริง
ไทยใส่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปวัดใส่ผ้าไทย
คนไทยหรือวัยเรา
ไม่เดี๋ยวนี้เด็กๆนะเขาก็เอาผ้าไทยเนี่ย
โอ้ใช่
ใช่ค่ะ
มาทำเป็นแบบ
สมัยใหม่ก็มี
ต่างๆ
จริงอุ้ยผ้านี้คุณแม่เขาก็สวยผ้าอะไรจ๊ะแม่
เอาผ้าทอ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายค่ะ
เนี่ยลายเหมือนที่คุณแม่ใส่ในที่ตรง สันปกค่ะ
นี่ไงโทน
คุณแม่ทั้งหมดนี่สีย้อมธรรมชาติป่ะฮะ
สวยจังเลย สวยจังเลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยดิวสีคลาสสิกมากเลยอ่ะ
ผ้าที่นี่ไม่แข็ง ลองจับดูแล้วไม่แข็ง
มันเป็นที่อะไรฮะที่ตัวฝ้าย
มันเป็นฝ้ายธรรมชาตินะคะ
อ๋ออันนี้ที่ใช้นุ่นมา
ใช่ค่ะ
สาว
ค่ะ
อันนี้คือฝ้าย
สาว สาวไหม
แม่ฟ้อนสาวไหมได้ไหมฮะ ต้นเข้ามาอย่างนี้ดิฉันไม่เคยเห็นเลยนะ
ต้น
ต้นฝ้ายนี่ค่ะ
ต้นฝ้ายแล้วก็
นี่เหมือนสำลีเลยอ่ะก็คือคอตตอนใช่ไหมฮะ
มันเป็นนุ่นนะคะ
ใช่ใช่
อันนั้นคือเม็ดมันอะถ้า
มันยังไม่
มันยังไม่แก่
แตกยังไม่แตกยังไม่แก่มันก็จะแตกมันก็จะแตกเป็น
อันนี้มันไม่แก่แต่อันนี้มันเริ่มแก่แล้ว
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี KPN
นี่เป็นลายแมงมุมขยุ่มอุ้งตีนหมี
อ๋อ
อุ้งตีนหมี
ลายแมงมุมขยุ่มอุ้งตีนหมี
คือแมงมุมเฉยๆไม่ได้ต้องขยุ่มอุ้ง
ใช่
ไม่
ตีน
อุ้งตีน
ใช่
หมี
หมี
เดี๋ยวก่อนแมงมุมตัวเล็กนิดเดียวเรียกขยุ่มอุ้งตีนหมี
ค่ะพี่หมิวพี่ท็อปคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ เขาเรียกว่าเป็นร้านค้าชุมชนแล้วนะคะเราจะมาดูว่าลายผ้าที่บ้านบ่อสวกที่เขาบอกว่าสวยงามมากมีอัตลักษณ์เนี่ยมันโดดเด่นมากๆเนี่ยยังไงบ้างเชิญน้องครีมเลยค่ะเรามีลายอะไรบ้างคะวันนี้
ลักษณะลายที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มทอผ้าบ้านซาวหลวงก็จะเป็นลายบ่อสวกเนาะ
ค่ะนี่เหรอคะลายบ่อสวกเหรอคะ
นี่ลายครับกับนี่ลายที่แกะจากปากไหเตาเผาโบราณเนาะ
อ๋อปากไหเตาเผาโบราณค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะปากนกฮูกอย่างเงี้ยมีไห นี่จะเป็นลายดั้งเดิมคือลาย
มีไห ปากนกฮูก
อุ้งตีนหมา
อุ้ย
อุ้งตีนหมา
เอ็นดูในความที่แบบว่าหยิบจับเรื่องราวรอบๆตัว
ของ
ครับ
รอบตัว
มาบันทึกเอาไว้ในชายผ้า
เพราะว่าสมัยโบราณก็คือจะจินตนาการจากธรรมชาตินี่เป็นลายแมงมุมขยุ่มอุ้งตีนหมี
อ๋อ
อุ้งตีนหมี
ลายแมงมุมขยุ่มอุ้งตีนหมี
คือแมงมุมเฉยๆไม่ได้ต้องขยุ่มอุ้ง
ใช่
ไม่
ตีน
อุ้งตีน
ใช่
หมี
หมี
เดี๋ยวก่อนแมงมุมตัวเล็กนิดเดียวเรียกขยุ่มอุ้งตีนหมี
<laughs> อันนี้เป็นลายขอเขาควายครับ
ขอเขาควาย
ขอเขาควายมีหลายลายเนาะขายดีของกลุ่มเราเป็นลายบ่อสวก
ค่ะก็คือเป็นลาย
เพราะมันเป็นเอกลักษณ์
ใช่ครับ
original ที่นี่เป็นเอกลักษณ์
ใช่ครับ
อ๋อเป็นคลื่น
เอ๊ะน้องครีมคะตอนนี้ พี่ยันก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะว่าตอนนี้ชุมชนบ้านบ่อสวกเนี่ยที่นี่ก็ได้รับรางวัล
อันนี้ทำเป็นถุงแล้วใช่ไหม
PATA Gold Award ซึ่งจริงๆแล้วรางวัลนี้ก็เป็นรางวัล
ครับ
Pacific Asia Travel Association Award เนี่ย Gold Award เนี่ยมันไม่ใช่แค่แข่งในประเทศไทยนะคะแข่งทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยแล้วที่นี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ
โอ้โห
ใช่ครับ
ต้องแสดงความยินดีมากๆเลย
<laughs> ครับ
โอ้ขอแสดงความยินดีด้วย
เราได้สาขาไหนคะเราได้สาขาไหน
ก็จะเป็นการส่งเสริมกลุ่มสตรีในชุมชนเนาะ
ค่ะ
ครับก็ที่ เป็นรายได้เสริมหลังจากทำไร่ทำนาเราก็มาทอผ้า
ค่ะ
รวบรวมสตรีในชุมชนมาทอผ้ากันนะครับ
นอกเหนือจากที่เราได้เห็นเนี่ยนะคะความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยเรื่องผ้าเรื่องศิลปะหัตถกรรมต่างๆเรื่องอื่นที่ท่านรองบอกว่า ที่นี่นี่เด็ดหลายทางมีอะไรอีกคะ
เดี๋ยวเราไปลานวัฒนธรรมเราจะได้เห็นนะคะ
โอ้
อาหารท้องถิ่นมาถึงน่านก็ต้องมาทานอาหารน่าน
เชฟ
แล้วก็จะมีเรื่องของเครื่องจักสานที่เราจะได้ไปดูที่ลานวัฒนธรรมกันเดี๋ยวตามไปดูนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็น Table of Fame นะคะ
ค่ะ ใช่ นี่ก็เห็นรางวัลนี่ก็เป็นอพทนะคะองค์การบริหารการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และที่สำคัญตัวนี้นะคะ รางวัลกินรีเป็นชุมชนดีเด่นเมื่อปี 2560 ซึ่งก็ทำได้ดีมาก ๆ มี CBT Thailand ก็เป็น Community Based Tourism ก็คือการบริหารจัดการโดยชุมชนที่ดีเด่นนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วเป็นโฮมสเตย์ของการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็แน่นอนนะคะว่าทางด้านของชุมชนบ่อสวกกำลังจะเข้ารับตามมาตรฐาน SHA Safety and Health Administration ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตราสัญลักษณ์ตัวโลโก้เนี่ยนะคะ เวลาไปไหนเนี่ยเราจะบอกเลยว่าตอนนี้เที่ยวไทยมั่นใจไปกับ SHA หรือเราอยากจะให้ชินชา SHA ตัวนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวคนไทยตอนนี้เขาก็จะเห็นแล้วว่าเวลาที่เขาจะไปไหนเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าสถานที่ที่ไปต้องมั่นใจปลอดภัย
ปลอดภัยไหม
เราก็ให้สถานประกอบการทั้ง 10 กิจการนะคะ ก็เข้าสมัครรับตรามาตรฐานชา ซึ่งก็มีการตรวจประเมินตาม criteria ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ ตอนนี้เนี่ยน่านก็ได้แล้วจำนวนหนึ่ง แล้วก็กำลังสมัครเข้ารับ
อ๋อ
ตรามาตรฐานชา ซึ่งชุมชนนี้ค่ะกำลังเข้าสู่ตัวตรามาตรฐานชา
นี่
ก็ทราบจากทางท่าน รองผู้อำนวยการททท.สำนักงานที่น่านนะคะ ก็ว่าน่าจะได้ในอีกไม่ช้านี้แล้วนะคะสำหรับตัว SHA ค่ะ
ก็ให้เป็นข้อสังเกตนะคะคนไทยเองก็ตามจะไปเที่ยวทั่วไทยก็สามารถสังเกตเครื่องหมายนี้
ค่ะ
SHA
ใช่ค่ะ
ชอพี่ขอเช็คพี่ขอเช็ค
ได้เลยค่ะ
I'm a GG girl ถ้าเกิดพูดถึงอาหารเหนือนี่เราคุ้นเคยกันมาแล้วนะคะเพราะว่าขึ้นเหนือมาเที่ยวมาแอวกันบ่อยๆแต่ว่าเขาบอกว่าอาหารเหนือก็แยกไปตามภูมิภาคก็คือมีอาหารน่านด้วยอาหารน่านมีจุดเด่นยังไงคะ
ใช่
อาหารน่านก็คือเราจะเอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนน่ะเราก็เอามาทำพัฒนาให้เป็นอาหารขึ้นจื่อของตำบลสวกเจ้า
อ๋อแล้วอันไหนขึ้นชื่อที่สุดจ๊ะ
เจ้า
อันไหนขึ้นชื่อ
เป็นไก่ทอดมะแขวนเจ้า
อ๋อเนี่ยที่คนมาต้องทาน
ที่เขาบอกไงว่ามาน่านต้องมา
ไก่
ต้องกินไก่ทอด
ทานไก่ทอดมะ
ทอดมาแขวน
มะแขวนเพราะตัวมะแขวนน่ะที่น่านจะมีเยอะที่สุดเจ้า
แขวน นี่เหรอจ๊ะ
อ๋อตรงกลางนี่คืออะไรคะ
ตรงกลางนี่คือเป็นตัวมะแขวนเจ้าเอาไว้แต่ง
เนี่ยตัวนี้ใช่ไหม
ตัวอะไร
จาน
เนี่
นะจ๊ะ
มะแขวน
ยมะแขวน
มะแขวนคืออะไร
โอ้โทษนะมะแขวนคือ
มะแขวนมัน
ก็เป
หน้าตาอย่างนี้
จะ
็นพืชเป็นผลิตภัณฑ์พืชสมุนไพร
คล้ายๆสมุนไพรคล้ายๆพริกไทยดำ
ที่พบมากที่น่านจะ
จะมี
เจ้า
พบมาก
คล้ายๆพริกไทยดำอุ้ยตัวนี้ก็คล้ายๆอย่างกับปักใต้เนี่ยอย่างกับใบเหลียง
อันนี้เป็นผักเชียงดาวเจ้า
คล้ายๆใบเหลียงเลยเนอะแต่ผักเชียงดาว
ผักเชียงดาวเชียง
เจ้าที่เจ้าบ้านเป็นปลูกเองเจ้า
โอ
และก็อีก
้
จะรักษาความดัน
อันหนึ่งที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือไส้อั่ว
เจ้าไส้อั่ว
อร่อยกว่าที่อื่นยังไงคะเนี่ย
ไส้อั่วนี่ของเฮานี่จะใจสมุนไพรสด
ชอบ พี่ ชอบขอใช้สมุนไพร
ที่คุดจากสวนสด
ทุกอย่าง
โอ้โหบอกว่าแต่ละอย่างนี้น่าทานมากน้ำพริกหนุ่มนี่ก็ขึ้นชื่อเลยใช่ไหมคะ
น้ำลายจะไหลแล้วอ่ะพี่ท็อป
จริงๆอุ้ยท่านลองเหมือนรู้ว่าเอามาลองน้ำลายพี่ขอบคุณมากนะคะน้องเชฟ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยหน่อไม้ยำเทพธิดาดอย
มาจังหวัดน่านครั้งนี้ได้ทั้งเที่ยวทั้งกิน อิ่มใจไม่พออิ่มท้องอีกด้วยค่ะ สัปดาห์หน้าเราสองคนจะพาไปเรียนรู้เคล็ดลับการทำไส้อั่วและฝึกปั้นหม้อดินจะสนุกสนานแค่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ ส่วนตอนนี้น้องแมรี่มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ
ชวนกันมานะคะคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าช่วงที่อยู่ในกลิ่นอายของปีใหม่ยังอยู่ในเดือนนี้เนี่ยอยากให้หลายๆคนได้มาเปลี่ยนแปลงตัวเองดูแลตัวเองด้วยอะไรใหม่ๆก็เชิญน้องคนนี้มาเลยแมรี่จากเพจมีไลค์มีแชร์ค่ะน้องแมรี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีรายการ The Queen ทุกคนด้วยนะคะแล้วก็พี่ท็อปแล้วก็พี่หมิวค่ะ
นี่คือเพจเขาเนี่ยดูสไตล์การแต่งตัวเขาน้องหมิวเก๋
ชอบเสื้อผ้าเลยเนี่ยแต่งตัวน่ารักมากแล้วมีคนเป็นคนที่ใช้อ c เซสซอรี่ได้น่ารักมากเลย
ไปให้พี่ดูซิไหมนี่คืออยู่ในเพจมีไลค์มีแชร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นอ c เซสซอรี่ในเพจนะคะแล้วก็จะมีพวกแบบต่างหูมีอะไรอ c เซสซอรี่สร้อยเซยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนตามเยอะไหมคะตอนนี้
ก็มีลูกค้ามีกลุ่มแบบเจ้าประจำอยู่อะค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องภายนอกนะหมิวแบบอ c เซสซอรี่เสื้อผ้าอะไรแล้วก็หาสไตล์ให้กับตัวเราเนาะปีใหม่ๆเริ่มต้นอะไรเนี่ยเก๋ๆใหม่ๆบางทีเปลี่ยนตัวเองแล้วมันจะรู้สึกสดชื่นอะ
แต่งตัวบ้างเราอยากจะรู้สึกให้ของขวัญกับตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
น้องต้องเป็นสปอนเซอร์รายการเราบ้างนะ
ยินดีเลยนะคะ
แต่นอกเหนือจากการแต่งตัวภายนอกแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันเข้าในร่างภายในเนี่ยเราก็อยากได้อะไรที่มันเติมเต็ม
เป็นคนใหม่มั่งใช่ไหม
เป็นคนใหม่สดใสหรือว่า
คือเรา
สมบูรณ์
คือเข้าใจเรามีแต่จะถอยกลับ
ข้างนอกหนูอาจจะดูเหมือนสมบูรณ์นะแต่ข้างในอาจจะไม่ใช่
มันจะถดถอยอ่ะ
วันนี้มีนะคะมีสิ่งดีๆอยากจะมาแนะนำนะคะพี่หมิวกับพี่ท็อปนะคะก็คือแบรนด์จีจี้นะคะเป็นชาเสาวรสนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้ชาจากเกาหลี
เขาไปช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อันนี้ก็จะเหมือนให้ความสดชื่นส่วนผสมหลักเนี่ยมันจะเป็นตัวชาแล้วก็เสาวรสนะคะและที่สำคัญคือมันไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ
คือธรรมชาติล้วนๆ
ใช่แต่ว่ามันยังมีรสชาติหวานกลมกล่อมนะคะอร่อยสดชื่นเพราะว่าเราใช้หญ้าหวานเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล
อ๋อปลอดภัย
ใช่เราเริ่มใส่ใจสุขภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยใส่ใจตัวเองใช่ไหมคะเราก็ดื่มอันเนี้ยแทนแบบน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะบอกอย่างนี้ลดพวกน้ำหวานอะไรที่มันทำลายร่างแล้วมากินอันนี้มันสดชื่นแล้วมีวิตามินซีนะอยู่พี่อยากชิมรสอยากดูว่ารสชาติถูกจิตเราไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะยินดีนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็มีเตรียมอุปกรณ์มาชงกันเลยนะคะแนะนำเป็นน้ำเย็นนะคะคือง่ายๆมากเลย1ซองฉีกเรามีเส้นประให้นะคะใส่เข้าไป
ซองหนึ่งเท่ากับน้ำเท่าไหร่หรือแล้วแต่เลย
แล้วแต่ความชอบของเรา แล้วก็ shake
หรอ
พี่ชอบตอนเค้กอะ
เท่านั้นเองนะคะ
พี่ขอเช็ค พี่ขอเช็ค
ได้เลยค่ะ
I'm a Gigi girl <laughs> แล้วต้องมาทำได้ยังไงอะคะ
หลังๆอะค่ะ เริ่มแบบใส่ใจตัวเองมากขึ้นกัน แล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆกันนะคะ
นี่ค่ะ
ว่าแบบอยากจะทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของตัวเองกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรแล้วปรากฏว่าเพื่อนหุ้นส่วนเนี่ยเขาก็ไปสะดุดตาไอชาเกาหลีตัวเนี้ยแล้วทีนี้เราก็เลยเอาลองเอามาจับสูตรจนออกมาได้เป็นจีจี้
จน
เสาวรสคืนชีพ
หอม
สดชื่นไหมคะ
หอมสดชื่นจริงอ๋อ มันเหมือนกินชาแบบอารมณ์เหมือนแบบ
โอ้ดีงามดีงามดีงาม
lemon tea อะยู
ดีงามดีงาม
เรา 15แคลอรี่
15แคลอรี่
ตอนนี้นะคะเรามีโปรสำหรับรายการนี้เท่านั้นนะคะ พิเศษสุดๆเลยก็คือปกติ 1 กล่องจะ 390 ค่ะ ซื้อ 2 กล่องนะคะ แถม 1 กล่องต้องแจ้งว่าดูมาจากรายการนะคะ แล้วก็ทักไปที่ Line @official ของเราได้เลยนะคะกระปุกนี้เราจะมีโปรอีกพิเศษแถมให้ค่ะ คือถ้าเป็น 4 กล่องก็คือจะแถมฟรี shaker ให้เลยนะคะ
โอ
พิเศษสุดๆเลยค่ะ
้ เพราะฉะนั้นมี 2 โปรด้วยกันนะคะ พิเศษก็คือ 2 แถม 1 นะคะ
ใช่ค่ะ
และอีก 1 โปรก็ 1,450 บาท แถมนี่ก็ไปด้วยกระปุกเชคของ
ใช่ค่ะ
Gigi Girl แล้วจะไปซื้อหาได้ที่ไหนคะ
ถ้าเกิดในเรื่องของแฟชั่นนะคะ เจอกันที่ IG นะคะ มีไลค์มีแชร์นะคะ ติดต่อมาได้ที่ Line แอดมีไลค์มีแชร์ แต่ส่วนใครที่สนใจชาเสาวรสนะคะ ก็ไปเจอกันที่ IG gggirls.official นะคะ แล้วก็ Line @gggirls นะคะ มี s.official ค่ะ
ก็สามารถสวยได้ทั้งภายในภายนอกเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องแมรี่มากๆค่
ขอบพระคุณพี่ทอม
สวัสดี
ะ
มากๆนะคะขอบคุณพี่หมิวมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณรายการ The Queen ด้วยนะคะ
ต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจาก Again and Again ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ กลับมาติดตามเราได้นะคะ ทุกๆวันเสาร์เวลา 6:25 น.ทางช่อง 3 กด 33 นะคะ กับ The Queen ราชินีโต๊ะกลมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ